สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มายืนยันการใช้งานของ D-Link เอ็ม เก้าศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi router ที่เป็น สี่ จี router นะครับ รองรับสัญญาณได้ สี่ จี อย่างเดียว ส่วน Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาก็จะเป็น Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ ทำงานไม่ได้เร็วเท่าไหร่แต่เสถียรดี ผมใส่ซิม Thunder net ไปนะครับ แล้วก็ผมลองกับซิม Thunder Max เรียบร้อยแล้ว เป็นซิมที่เขากำลังจะหมดสัมปทานประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ปีหน้านะ อีกไม่กี่เดือนไม่ถึง หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้หลายๆคนที่จะซื้อซิมประเภทนี้มาใช้งาน หรือมีอยู่แล้วก็สามารถเอามาใช้กับ D-Link DWR เอ็ม เก้าศูนย์ห้า ได้ ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมใส่ไปแล้วไฟขึ้นสีเขียว อินเทอร์เน็ตก็ขึ้นสีเขียวนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องตั้งค่า เอ พี เอ็น สักหน่อย เปลี่ยน เอ พี เอ็น จากอินเทอร์เน็ตเป็น Pocket นะครับ สังเกตที่ช่อง เอ พี เอ็น นะครับ จะเขียนว่า Pocket จากเดิมเป็นคำว่าอินเทอร์เน็ตตัวเล็กหมดนะครับ แล้วผมเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็จะคลื่นชนกันเยอะเลย แต่ว่าเขาก็ปล่อยคลื่น สองจุดสี่ อย่างแรงออกมาให้เราเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วผมลองกับซิม สอง ชนิดนะครับ ตัวที่ใส่อยู่จะเป็นซิม Thunder net นะครับ เป็นซิม เอ็น ที ส่วนผมมีอีกซิมหนึ่งตัวที่ลองไปแล้วก็คือ เอ เจ SIM หรือ ซิม Infinite นะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อว่าซิม Thunder Max นะ เป็นซิมในตระกูลเดียวกันก็คือใช้คลื่นเดียวกันเป็นคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ของ ที โอ ที ของบริษัท เอ็น ที เขาก็กำลังจะหมดสัมปทาน ก็เลยถือโอกาสเอามายืนยันให้ใครที่ต้องการที่จะใช้งาน DWR เอ็ม เก้าศูนย์ห้า รุ่นนี้นะครับ ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้ว แล้วก็ผมมีการทดสอบไปบ้างแล้ว ผมจะทดสอบให้ชมนะครับ ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ตัวนี้ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชื่อ เอ็ม เก้าศูนย์ห้า ตัวนี้นะ ผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เอ็ม เก้าศูนย์ห้า แล้วผมจะทดสอบ speed นะครับ ให้ดูกันชัดๆว่าเขาทำได้แค่ไหน ทำได้จริงไหมนะ ผมทดสอบเขาก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ ตอนนี้โปรแกรมวิ่งออกผ่าน Cat Telecom นะครับ ได้ speed ประมาณ สิบหก เมก บางทีก็ขึ้นได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับการชนกันของ Wi-Fi ตอนนี้ Wi-Fi คุยกันด้วยขึ้น สองจุดสี่ ก็จะชนกันนะครับ แล้วก็มีคอขวดทางออกอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ หลายๆอย่างเลย ตอนนี้คนใช้เยอะอยู่นะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอามายืนยันให้ว่าเขาใช้งานได้จริง รุ่นนี้เอามาใช้กับซิม เอ็น ที ได้สบายๆขึ้น สองพันสามร้อย นะครับ ท่านใดที่อยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะเอาซิม เอ็น ที ที่ผมมีไปทดสอบให้กับอุปกรณ์ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถใช้กับซิม เอ็น ที ได้นะครับ คุณก็ไปเปลี่ยนตัว เอ พี เอ็น หน่อยเป็น Pocket ก็สามารถใช้งานกับซิม เอ็น ที ได้แล้วทั้ง Thunder net กับ Thunder Max นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น D-Link สี่ จี Plus Hotspot Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง ซิม Thundernet และ Thunder Max นะครับ ต้องเปลี่ยน เอ พี เอ็น เป็น Pocket เช่นเดียวกันนะครับ ก็โอเค เอามายืนยันไว้ให้ประมาณนี้ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากได้ทดสอบก็คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวจะทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ